สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เป็นสายที่ lucky มากเพราะว่าเป็นสายสุดท้ายของเราในวันนี้
ครับ ฟังเสียงเหมือนเด็กเลยนะฮะ
นั่นน่ะสิ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุค่ะ
คุณสุ
ครับ
คุณสุอยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าว แล้วตอนอื่นอยู่ไหนอะคะ
ตอนอื่นอยู่ต่างจังหวัดฮะ
อ๋อบ้านอยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่จังหวัดมันมันก็ไม่ได้
จังหวัดนนท์เหรอครับ
ก็ไม่ได้
ค่ะ
จังหวัดนนท์ตรงไหนครับ
ไกลกันเลย
ตรงไหนฮะ
บางใหญ่ค่ะ
อ๋อ
บางใหญ่
บิ๊กคิงอยู่ที่บางใหญ่
แบบนั้นนั่นเองนะ
นั่นเองนะฮะ อืม
อ่ะโอเค
คุณสุตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบค่ะ
เห็นไหมล่ะเสียงยังเด็กอยู่เลย
อืม เห็นไหมล่ะ ดิฉันว่าแล้วถ้าเป็นเด็กๆ
นะครับ
เนี่ยจะให้ดิฉันพูดตลอดแล้วก็คอยเสริมอืม
ครับเอาไม่ฮะเผอิญธรรมดาผมคือคนที่วัยเดียวกันกับผมเนี่ยโทรมาก็ต้องคุยแบบนี้
แต่ละ เหรอ
นะฮะใช
อ่ะมา
่ ถ้าวัยคุณโน้ตเนี่ยก็ต้องผมก็ต้องคุยแทนนะฮะอ่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เอาแบบนั้นกันไป อ่ะ ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดนะคะ
อยากรู้เรื่องอะไรดีครับ
การเรียนค่ะ
อือหือเยี่ยมมาก
อุ้ยวันนี้มีเด็กขยันเยอะนะ
ถูกต้อง
ผมอนุโมทนาสาธุเลยนะฮะนะครับ
ค่ะ
อ่ะการเรียนนะ
ค่ะ
ยี่สิบเข้ายี่สิบเอ็ดช่วงนี้เราจะไม่มีสมาธิด้านการเรียนนะครับ คุณสุ คุณสุจะกลายเป็นคนสมาธิสั้นชั่วขณะนะฮะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ รู้สึกจะเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ค่ะ
ถามเรื่องการเรียนแต่ใจไปคิดเรื่องอื่นนะฮะ
อือหือ
นะฮะจริงๆคิดเรื่องอื่นนะฮะผมรู้สึกนะครับ
ค่ะ
แต่ผมรับรองว่าเรื่องการสอบแข่งขันในช่วงเดือนกุมภามีนาคมนะครับ ยังไงก็ตามจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ผ่านได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ผ่านแบบฉลุยนะเกรดนี่ขนาดสี่สามกว่านี่ไม่ใช่ จะดาวลงมาหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าเทอมที่แล้วนะเพราะเทอมที่แล้วดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
นะเทอมนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จ้าอยากรู้เรื่องอะไรอีกจ้า
โชคลาภอะค่ะ
อุ้ย
โชคลาภ
น้องอะไรแทงบอลไหมจ๊ะเนี่ย ครับเจ้าโชคลาภแนวไหนดีจ๊ะจ๊ะ
คะ
เจ้าโชคลาภแนวไหนดีจ๊ะ
โชคลาภทางด้าน
การเสี่ยงโชค
การเรียนนะคะ มีไหมคะ
โอ้การเสี่ยงโชคนะครับ โอเค เดี๋ยวบอกคู่เลยดีไหมเนาะ ไม่ใช่นะฮะ เอ๊ะวันนี้ใครปอปออะไรเนี่ยอ่ะไม่ใช่นะฮะ เออเรื่องโชคลาภนี้จะมีในเดือนมกรานะครับ
อ่ะมา
เดือนธันวาอย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคนะครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะงั้นยังไม่เด็ดนะ
ค่ะ
นะครับ ต้องเดือนมกรานะ
ค่ะ
นะครับ เป็นอย่างนั้นนะ
แล้วเรื่องความรักอะคะ
จริงๆ น้องอยากจะรู้ประเด็นแรกนะ ผมจะบอกให้
อืม
นะครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ
แหน่แหน่
แหม บอกนิดหน่อยมันจะเยอะเสมออ่ะล้อเล่น
ฟังก่อน ผมจะบอกให้นะ คู่ครองคุณน้องเนี่ย ถ้าจะหาแบบ ขาวๆตี๋เนี่ยนะ
อืม
หายาก
อืม
ค่ะ
ดวงน้องจะได้แฟนคนเข้ม
โหคนเข้มเลยนะ
นะฮะ เรียกได้ว่าคมเข้มเลยคุณน้อง
ค่ะ
แต่จะเข้มขนาดไหนนั่นก็ว่ากันอีกทีนะ
ว่าอย่างนี้หมดสิทธิ์แล้ว
นะครับ
ข่าวจ้วเลย
เพราะนี่ตีครับ
เหมือนหยวกกล้วย
นะนะไม่ใช่แต่ว่าหล่อ
หรอ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อคมเข้มแต่หล่อ
ถูกต้องครับคุณน้องนะครับ ถามว่าเจอหรือยังผมบอกได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย
นะคะ
มีเจอเข้าเขาแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่
อืม
ค่ะ
นะครับนะฮะนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกนะว่าเรื่องความรักช่วงนี้คบไปเรื่อยๆก่อน เพราะยังไม่ใช่เกณฑ์คู่นะครับ คู่คุณน้องดวงน้องแต่งงานช้ามาก
ค่ะ
อืม
เลขสามเลยครับ
ค่ะ
เลขสามเลยค่ะ
ครับผมนะครับคบคบไปก่อนนะ
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสจริงจังมากนะครับ คุณน้อง
ค่ะ
ครับ
เออตั้งใจเรียนแล้วกันนะคะ
ใช่ตั้งใจเรียนนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้รับรองว่าชีวิตดีแน่นะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคนะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีร่ำรวยนะครับ